โอ้โห บ้านสวนของแท้ครับ บ้านสร้างในสวนสวนอยู่ในบ้านอ้าวบ้านสร้างใหม่เอี่ยมเลยนะครับ บนพื้นที่ดินเนี่ยนะโฉนดคุดแดง 500 ตารางวา พื้นที่บ้านใช้สอยเนี่ย130 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ1ห้องโถง 1 ห้องครัว ข้างล่างเป็นใต้ถุนยังสวยเลย ตั้งอยู่ที่อู่ทองสุพรรณบุรี น้ำรอบด้านดูสวนก่อนน้ำรอบด้านมีสวนรอบด้านนะครับ อู่ทองสุพรรณบุรีที่แกขายทั้งหมดเนี่ยอย่างสวยเลยนะครับ ให้ดูต้นไม้เต็มเลยอ้าวผลหมากรากไม้เต็มไปหมด พี่แกขายอยู่แค่4ล้าน5 4ล้าน5นะครับเป็นเบอร์ เป็นแฟนของพี่ต่อแก เดี๋ยวจดเบอร์ไปแล้วเดี๋ยวนัดแกมาชมเอาละกันนะครับ เบอร์พี่ต่อนะ 0894882777 0894882777 แค่ชมก็คุ้มค่าแล้วเพราะมันสวยนะครับ บรรยากาศเขาเรียกว่า บ้านสวนของแท้ บ้านสวนที่เป็นบ้านสวนอ่ะลองมาดูผลหมากรากไม้ มีฝรั่ง มีมะม่วง มีมังคุด มีละมุด มีกล้วย โอสารพัดจะมีน้อยหน่าก็มีเงาะก็มีหลากหลายเลยนะครับ ลองมาชมดูแล้วกันนะครับ ให้เบอร์พี่แกไว้อีกเที่ยวหนึ่ง พี่ต่อ